สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้ตัดผมด้วยตัวเองอีกแล้ว ครั้งที่แล้วตัดไปแล้ว แต่ว่าข้างหลังมันยังยาวอยู่ ก็เลยให้ข้างหลังสั้นขึ้น แต่ว่าข้างหน้ายังเท่าเดิม เฮ็ดจั่งใดวะติ เนี่ย เฮาสิเอาไว้ทางหน้าเท่านี้ เท่าเดิมเนาะ เฮาก็ยกทางหน้าขึ้นไป ขึ้นไป มันสิจักองศาวะติ เฮาสิเอาส่ำนี้ ข้างหน้านี่เอาไว้ส่ำเก่าเนาะ ยกไปทางนี้ นี่ มันก็ต้องเอียงประมาณนี้บ่ เฮาก็ยกข้างหลังขึ้นมาบัดนี้ เด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง เนี่ย องศาประมาณนี้แม่นบ่ ที่เฮาวัดเมื่อกี้ องศาของด้านหน้า เฮาก็จับไว้ หนังยางมามัด เนี่ย หนังยางมามัดไว้ เฮาก็ตัดเลยนี่ คือตัดเพื่อให้ทางหลังออก มันบ่ มันยาวโพด ตัดหม่องนี้ เดี๋ยวสิตัด เนี่ย เอาหนังยางมามัดไว้ ก็สิตัดหม่องนี้ หม่องหนังยางนี่เนาะ นี่ ตัดแล้วเด้อบัดนี้ เฮ้ ตัดแล้ว เห็นบ่ ผมก็มีเท่านี้ล่ะ <laughs> ผมหน่อยๆ ก็ตัดดีๆ เฒ่ามาแล้วผมหงอก หงอกแล้วถอน ถอนเลย แฮ่งผมบางบัดนี้ อ้าว เป็นไง เฒ่ามาแล้วยาก เนี่ย ได้แล้ว ไดร์กันเด้อบัดนี้ เสร็จแล้ว เนี่ย ด้านหน้าก็ยังคือเก่า ส่ำเก่า แล้วสิเบิ่งด้านหลังเด้อบัดนี้ ด้านหลัง